พี่น้องโลดทั่วไปลงเต็มหัวบ้านคู่สัญลักษณ์ดอนสีจากการไปวิจารณ์การร้องเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องเอ๋ยคู่สัญลักษณ์ดอนสีนี่แล้วเป็นคู่เพลงแต่งเพลงเอิ้นอ้ายแหนเด้อยามเธอมีแฮงให้กับโอพจนาร้องยอดวิวสามสิบกว่าล้านวิวในตอนนี้พี่น้องเอ๋ยตอนนี้ลำไยไหทองคำเอาไป cover ดังดังช่วงเนี่ยพี่น้องเอ๋ยบัดนี้น้องอิงน้องอุ๋งอิงก็เลยไปร้องโซ่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง คู่สัญลักษณ์ก็เลยออกมาวิจารณ์พี่น้องเอ๋ยเล่าวิจารณ์ว่าจังซี่ล่ะเอิ้นอ้ายแน่เด้อ เวอร์ซันอุ๋งอิงยังบ่ผ่านนะบอสโจต้องดื้อกว่านี้ทะลึ่งกว่านี้เคี้ยวกว่านี้ว่าซั่นมานะนะอืมหลังจากเราไปวิจารณ์ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงพากันบ่พอใจปานใดแล้ววิจารณ์ว่าเวอร์ซันอุ๋งอิงยังบ่ผ่านนะบอสโจต้องดื้อกว่านี้ทะลึ่งกว่านี้เคี้ยวกว่านี้ เอฟ ซี ฟังแล้วก็รู้สึกบ่พอใจโดยเฉพาะคำว่าเคี้ยวเนี่ยพี่น้องเอ๋ยบอกว่าน้องอุ๋งอิงยังน้อยอยู่ยังเป็นสาวอยู่ใส่คำนี้บ่เหมาะสมปานใดหลายคนก็บอกว่าถ้าเพิ่นว่าบ่ดีเฮาก็บ่ต้องร้องดอกไปร้องเพลงใหม่อืมแล้วก็ว่าเป็นคู่เพลงหยังไปยังจังเว้าจังซี่บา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 กับว่ากันไปรถคู่ทัวร์เตะโคบโคบเต็มหน้าบ้านเฮาพี่น้องเอ๋ยเออเราก็โพสต์ว่าทัวร์ เอฟ ซี อีหลาน้อยลงห้าห้าห้าเรายังอารมณ์ดีอยู่ผู้สัญลักษณ์ดอนสีพี่น้องเอ๋ยแล้วเราก็เอื้อนว่ามาเยอะๆเด้อทัวร์ที่จอดยังเหลือเยอะทุกการรับชมของท่านคือรายได้ของค่อยว่าซั่นว่า <laughs> บอกทั่วไม่หลายๆโลดรถหม่องยังว่างอยู่รถจอดยังยังจอดได้หลายอยู่เราถ่ายฮอตคลิปบอกหม่องจอดรถทั่วว่างอยู่มาโลดพนวานั่นน่ะอืมบ่ว่าทุกการเบิ่งของเจ้าคือรายได้ของข่อยว่าซั่นเราก็เว้าแจมตลกไปพี่น้องเอ๋ยหลังจากรถทั่วไปเต็มหน้าบ้านคู่เพียงแต่โคบโคบแล้วบอสโจก็บ่นิ่งนอนใจบอสโจก็เลยออกมาโพสต์ว่าจังซี่ล่ะ ทั่วหรือ เอฟ ซี บ่ต้องไปว่าให้อาจารย์เพิ่นเด้ออาจารย์เพิ่นอาจสิมองในมุมของอาจารย์ซึ่งเป็นคนแต่งผมสิขอเว้าในมุมมองของผมอาจารย์ว่าบ่ผ่านเฮาก็น้อมรับครับแต่ผมสิพูดในมิติความเป็นอุ๋งอิ๋งนางขอร้องเพลงนี้ลูกของผมอยากร้องเพลงนี้มากครับผมก็เลยโอเคลูกโอเคลูกแต่คาแรคเตอร์สิให้ดื้อทะลึ่งนางเฮ็ดบ่คือปานใดครับเพราะบ่แม่นตัวตนนางและผมก็บ่ผมก็ไม่ได้ว่างให้ลูกเป็นแบบดื้อๆผมเข้าใจอาจารย์ในสิ่งที่อาจารย์อยากเห็นซึ่งมันอาจสิบ่ผ่านในสายตาอาจารย์หรืออาจารย์คิดว่าท่าเต้นบ่เข้ากับเพลงของอาจารย์แต่ง ซึ่งนางกับเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งคาแรคเตอร์บ่ได้ถูกวางให้ดื้อก็ขอโทษอาจารย์กับสิ่งที่อาจารย์อยากเห็นครับแต่นางอยากร้องเพลงอาจารย์มากและผมต้องขอบคุณอาจารย์สอที่แต่งเพลงดีๆมาให้พวกเฮาฮ้องและเป็นดังและเป็นเพลงดังทั่วบ้านทั่วเมืองเคารพและศรัทธาในงานเพลงของอาจารย์สอสัญลักษณ์ดอนศรีครับบอสโจเว้าดีพี่น้องเอ๋ยอุ๋งอิ๋งถูกวางคาแรคเตอร์ให้เป็นเด็กบ้านนอกใสๆซื่อๆบ่ได้วางคาแรคเตอร์ให้เป็นเด็กดื้อนะเออมาตรการร้องของเราคือเป็นเด็กบ้านนอกเซ่อๆท่าเต้นก็เป็นเอกลักษณ์เป็นเป็นเรียบร้อยเรียบร้อยนะเป็นซื่อๆใสๆนะเออแล้ว เอฟ ซี เขาก็สิ้นในแบบนี้สิให้เราไปร้องแบบดื้อๆทะลึ่งตึงตังเต้นแบบเคี้ยวๆมันก็อาจสิบ่อาจสิบ่คุ้นหูคุ้นตาอีกจักน้อยอีกน้อยอีกอย่างนึงคือน้องยังเป็นเด็กน้อยอยู่ในสายตา เอฟ ซี มองจังซี่สิว่าให้ว่าเฮ็ดแบบทะลึ่งเคี้ยวๆนั่นโอ้ยมันเป็นคำที่แรงสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเอ๋ยรับบ่ได้กับคำว่าเคี้ยวบัดนี้อาจารย์สัญลักษณ์ก็เลยมาอธิบายคำว่าเคี้ยวคำว่าเคี้ยวในภาษาคู่เพลงนี่คือให้มีจริตจากการให้ทะลึ่งตึงตังให้ดื้อบัดยามเข้าห้องอัดเราร้องบ่ได้อยากให้ร้องดื้อๆก็ให้เคี้ยวกว่านี้ให้จริตจากการมากกว่านี้นี่บ่แม่นเคี้ยวหมายความว่าอีเคี้ยวมันคนละอันกับอีเคี้ยวว่าซั่นว่าเคี้ยวในที่นี้คือให้มีจริตจากการให้มันดื้อมันทะลึ่งตึงตังในการร้องเพลงแบบนี้เพราะว่าเพลงแบบนี้มันเป็นเพลงสองแง่สองงามเอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเธอมีแฮงนี่นะอืมปะนะเราอธิบายเป็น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 ทำนองนี้ในคำหมายของว่าคำว่าเคี้ยวแต่เคี้ยวในความหมายของ เอฟ ซี ได้ยินอาจารย์เขียนว่าอยากให้เคี้ยวกว่านี้ทะลึ่งตึงตังกว่านี้ เอฟ ซี ก็ว่าโอ้ยน้องเขาเด็กน้อยอยู่เป็นหยังใส่คำว่าเคี้ยวเขาเป็นเขาเป็นสาวเป็นนางคือใส่คำว่าเคี้ยวประมาณว่าบ่พอใจในคำว่าเคี้ยวปานใดอืมคำแม่นผู้เฒ่าโบราณแต่ก่อนคำว่าเคี้ยวเคี้ยวมันก็คืออีเคี้ยวแหล้วเนาะ <laughs> แต่สมัยใหม่นี่เคี้ยวมันบ่ได้หมายความว่าอีเคี้ยวอย่างเดียวมันหมายความว่าทะลึ่งตึงตังเฮ็ดเป็นแบบนี้จริตจากการสินะในความหมายของอาจารย์ครูเพลงเพิ่นพี่น้องเอ๋ยอือนั่นละเพิ่นก็เลยอยากให้น้องมีจริตจากการมันสิได้เข้ากับเพลงเพิ่นพะนะว่าอือแต่ว่าสันอันแต่ว่าอย่างกับเอกลักษณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งมันเป็นเด็กบ้านนอกเด็กเรียบร้อยคือจังบอดโจว่าเพิ่นวางคาแรคเตอร์ไว้จังซี่แต่ปานนั้นน้องอุ๋งอิ๋งกะยังขอร้องเพลงนี้อยู่ เอฟ ซี หลายคนบอกว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าบ่คือกะเศร้าร้องซะว่าซั่นว่าบ่ต้องร้องดอก เอฟ ซี หลายคนไปบอกจังซี่แต่ว่าบอสโจบอกว่าลูกสาวบ่ให้ตัดลูกสาวยังขอร้องเพลงนี้อยู่อีหลาบอกพ่อว่าหนูมักเพลงนี้แฮงหนูชอบเพลงนี้บ่ให้ตัดออกจากสคริปต์เด้อลาสิร้องคือเก่าแรงนี้จ้าว่าซั่นว่านั่นน่ะอือบัดนี้อาจารย์สวรักษ์อาจารย์สัญลักษณ์ เห็นจังสันก็เลยว่าหนูคิดถูกแล้วครูติครูสอนเพราะอยากให้หนูทำได้ดีกว่านี้และเชื่อว่าหนูทำได้ขอบคุณโจอุ๋งอิงและ เอฟ ซี ที่เข้าใจครูสอการตำหนิติชมคือกระจกเงาของศิลปิน บ่ให้ตัดออกจากสคริปต์เด้อลาสิร้องเพลงนี้คือเก่าแรงนี่จ้าประสันวานะอืม กลับมาเบิ่งว่าอีหล่าร้องสิเป็นลักษณะใดเนาะสิถือใจผู้เพลงเพิ่นบ่อู้หลายคนก็ว่าโอ้ยมันเป็นคาแรคเตอร์เนาะจังให้ตายเอาละไทยมาร้องเพลงนี้ดุยสิออกมาจังใดให้เวียงนฤมลมาร้องเพลงนี้ดุยสิออกมาจังใดเพิ่นเป็นคาแรคเตอร์เรียบร้อยนะเนาะสิให้เพิ่นมาออกหลังเทียเพิ่นก็อยากออกอยากร้องเพลงจังซี่อยู่อยากร้องเพลงเดาๆเด้งๆอยู่ แต่ว่าเพิ่นเป็นคาแรคเตอร์เรียบร้อยนะเพิ่นก็ต้องร้องแบบเรียบร้อยแล้วเนาะเออจังน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคาแรคเตอร์ที่วางไว้บ่ให้เป็นเด็กดื้อนะเป็นเด็กที่บ้านนอกใสๆซื่อๆเต้นก็เต้นเบาๆมันเดาดึกเดาดึกมันเดาเด้งดึงเดาดึงกันอุ้ยมันก็บ่คุ้นหูคุ้นตา เอฟ ซี ปานใดน่ะนะอืมก็บ่รู้ล่ะว่ามันสิเป็นยังไงทางในต่อไปอาจารย์เพิ่นก็หวังดีในลักษณะของอาจารย์เพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าคาแรคเตอร์น้องก็เป็นลักษณะนี้ก็ ให้มีความเข้าใจดีๆต่อกันล่ะพี่น้องเอ๋ย <laughs> ให้ฮักแพงแบ่งปันกันเสียงอึ่งเล่าอีสานล้านช้างสวัสดีครับสวัสดีครับ